Smart Trade กับ Classic Gold โทร 026180808
พูดคุยกันนะครับกับทางด้านของคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลนะครับจาก Classic Gold Futures ครับสวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
ครับเมื่อวานนี้นะครับดูเหมือนว่าทิศทางของราคาทองคำเนี่ยพอมีแรงขายออกมานะครับไปแตะจุดต่ำสุดปุ๊บก็เริ่มที่จะเห็นแรงซื้อเข้ามาแต่ยังไม่ผ่าน 1,580 เหรียญนะครับวันนี้มองทิศทางไงครับคุณณัฐครับ
ค่ะก็สำหรับเมื่อวานนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็เคลื่อนไหวประมาณ 1,565 เหรียญถึง 1,583 เหรียญนะคะกรอบก็ยังอยู่ในกรอบอยู่นะคะแล้วก็ราคาก็มีการดีดตัวขึ้นไปบ้างนะคะหลังจากเปิดตลาดของทางยุโรปนะคะแต่ว่าก็หลังจากที่ทางสหรัฐออกมาแถลงการนะคะของ FOMC ตรงนั้นก็จะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าจะบอกว่าจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐให้ขยายตัวต่อเนื่องนะคะแต่ว่าก็ยังถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจสหรัฐอ่อนแอลงแต่ว่าตรงนั้นก็ยังไม่ได้มีมาตรการ QE 3 ออกมาเร็วๆนี้นะคะตรงนี้ก็เลยยังกดดันราคาทองคำอยู่ประกอบกับจะเห็นได้ว่าค่าเงินยูโรนะคะก็ยังถือว่ายังอ่อนค่าอยู่นะคะยังอยู่ต่ำกว่าระดับ 1.23 US ดอลลาร์ต่อยูโรนะคะตรงนี้ก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำอยู่ในช่วงนี้นะคะประกอบกับถ้ามาดูกันในภาพทางเทคนิคด้วยแล้วเนี่ยราคาทองคำนะคะก็ยังถือว่าเป็นสัญญาณลบอยู่นะคะเมื่อราคาทองคำนะคะหลังจากหลุดระดับยังไม่สามารถผ่านระดับ 1,625 เหรียญในสัปดาห์ที่แล้วนะคะแล้วก็หลังจากที่ปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องก็จะเห็นได้ว่าจุดสูงสุดแล้วก็จุดต่ำสุดนี่ก็มีการปรับตัวลดลงมาเรื่อยๆนะคะแนวโน้มก็เลยถือว่าสัญญาณก็ยังคงลบอยู่นะคะแล้วก็จะเห็นได้ว่ากรอบของราคาทองคำนะคะก็แคบลงเรื่อยๆแล้วก็เหมือนกับเข้าใกล้จุด สามเหลี่ยมนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สังเกตให้ดีถ้าเกิดว่าราคาทองคำอาจจะเบรกได้นะคะว่าจะเบรกไปทางไหนนะคะแต่ว่าแนวรับนะคะเราก็ยังให้อยู่ที่ระดับ 1,555 เหรียญแล้วก็ 1,547 เหรียญอันนี้ของแนวรับของวันนะคะเพราะว่าจุดระดับ 1,547 เหรียญถือว่าเป็นแนวรับที่สำคัญเป็นเส้นค่าเฉลี่ย 100 สัปดาห์ทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าราคาทองคำย่อตัวลงมาที่บริเวณนี้นะคะก็แนะนำอาจจะเข้ามาสะสมบริเวณนี้นะคะเพราะว่าน่าจะมีแรง rebound ได้นะคะแต่ว่าก็มีจุด stop loss ไว้อยู่ที่ 1,540 เพราะว่าอย่างที่บอกไว้นะคะว่าถ้าราคาทองคำหลุดระดับ 1,540 หรือว่าหลุดระดับ 1,500 เหรียญตรงนั้นก็ถือว่าเป็นแนวโน้มขาลงแล้วก็น่าจะมีแรงขายออกมาถือว่าหลุดกรอบแนวรับของเดือนที่แล้วเลยทีเดียว 1,540 นะคะส่วนแนวต้านของวันนะคะก็ให้ไว้ที่ 1,580 แล้วก็ 1,590 นะคะถ้าเกิดว่า ต้องดูว่าแนวต้านที่ระดับ 1,600 เหรียญจะผ่านไปได้ไหมเพราะว่าสัปดาห์นี้ก็ยังถือว่ายังเคลื่อนไหวในกรอบนี้นะคะยังไม่สามารถผ่านที่ระดับ 1,600 เหรียญไปได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าผ่านไปได้นะคะก็อยากจะให้ดูที่แนวต้าน 1,625 เหรียญเป็นแนวต้านของสัปดาห์ก่อนนะคะ ช่วงนี้ก็แนะนำนักลงทุนซื้อขายในกรอบนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าราคาทองคำย่อตัวลงมาอย่างแนวรับที่ให้ไว้ก็อาจจะเข้ามาสะสมนะคะ ส่วนถ้าเกิดราคาทองคำ rebound ขึ้นมา test ประมาณแนวต้านนะคะ ก็อาจจะขายทองคำออกมาก่อน เพราะว่าช่วงนี้ก็ถือว่าเคลื่อนไหวในกรอบแคบลงเรื่อยๆ รอความชัดเจนค่ะ
ครับถ้ามองในแง่ของความคาดหวังที่อยากจะเห็นมาตรการ QE 3 จากทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาเนี่ย Classic Gold ให้น้ำหนักเนี่ยมากน้อยแค่ไหนในระยะเวลาอันสั้นนี้นะครับเพราะว่าจะมีการประชุมเข้าใจว่าเดือนหน้านะครับ
ค่ะ ก็ในช่วงนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีการคาดหวังทางด้าน QE 3 อย่างล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะ ถึงจะมีออกเจ้าหน้าที่บางคนนะคะ ที่คิดว่ามาตรการ QE 3 ก็อาจจะเป็นสิ่งที่น่าจะต้องใช้แล้วก็เหมาะสม แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังถือว่ายังไม่ได้ให้น้ำหนักกับตรงนี้มากนักนะคะ แล้วก็จะรอดูตัวมาตรการ
ครับ
Operation Twist ไปก่อน เพราะฉะนั้นคาดว่าในช่วงเวลาอันใกล้นี้ อาจจะยังไม่ได้มี QE 3 แต่ว่าสำหรับ เดือนหน้าที่จะมีการประชุมนะคะ แล้วก็หลังจากนี้ในเดือนกันยายนก็มีโอกาสที่จะมี QE 3 ในช่วงปลายปี เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สำหรับช่วงระยะสั้น ช่วงนี้ราคาทองคำก็เลยถือว่ายังไม่มีปัจจัยทางด้าน QE 3 หรือว่าปัจจัยใหม่ๆที่เข้ามาสนับสนุน รวมทั้งค่าเงินจะเห็นได้ว่าค่าเงิน US ดอลลาร์นะคะ ก็แข็งค่าขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ตรงนี้ก็เลยยังถือว่ากดดันราคาทองคำในช่วงนี้ด้วยค่ะ
ครับผมวันนี้มีปัจจัยอะไรเข้ามาเพิ่มเติมจากทางฝั่งของยุโรปหรือไม่ครับในช่วงภาคบ่ายแล้วก็ช่วงกลางคืนครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ปัจจัยที่ต้องติดตามตรงนี้ก็มีส่วนใหญ่จะเป็นตัวเลขของทางสหรัฐอเมริกานะคะ วันนี้ก็จะมี
อ๋อครับ
ราคานำเข้าและส่งออกเดือนมิถุนายน แล้วก็มีถึงจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ด้วยนะคะนี้ก็ต้องติดตามรวมถึงวันศุกร์นะคะ ก็จะมีดัชนีราคาผู้ผลิตนะคะ ของทางสหรัฐอเมริกาประกาศออกมารวมถึงดัชนีความเชื่อมั่น ผู้บริโภคนะคะตรงนี้ก็นักลงทุนก็อาจจะติดตามดูตัวเลขนะคะ
ครับ
ว่าต่อไปหลังจากนี้เนี่ยตัวเลขสหรัฐอเมริกาจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ให้ติดตามค่าเงิน US ดอลลาร์และค่าเงินยูโรให้ดีในช่วงนี้ค่ะ
ครับคุณผู้ชมก็สามารถโทรศัพท์เข้าไปถามทีมงานของ Classic Gold Futures ได้นะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในเวลานี้นะครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณนัทครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม